ลูกสาวสอบแพทย์มข.รอบ Portfolio ได้ในปี 2566 ที่ผ่านมา คุณแม่จึงมีแรงบันดาลใจจัดทำวิดีโอนี้ขึ้นมา เพื่อบอกเล่าประสบการณ์และหวังว่าจะมีประโยชน์และเป็นแนวทางสำหรับคุณแม่คนอื่นๆได้บ้าง ทราบกันดีว่ามข.เปิดรับสมัครแพทย์ 3 รอบด้วยกัน รอบที่ 1 รอบ Portfolio รับสมัครในวันที่ 1-16 ตุลาคม 2566 และรอบที่ 2 เป็นรอบโควต้าโดยรับสมัครในวันที่ 1-15 มีนาคม 2567 รอบสุดท้ายรอบที่ 3 เป็นรอบแอดมิชชั่นโดยรับสมัครในวันที่ 6-12 พฤษภาคม 2567 การสมัครเข้าโครงการหลักสูตรแพทยศาสตร์ในปี 2566 จำนวนรับทั้งสิ้น 288 คน เปิดรับจำนวน 3 รอบจำนวน 5 โครงการ รอบที่ 1 รอบ Portfolio แฟ้มสะสมงาน ประกอบด้วย 2 โครงการหลักรับจำนวน 136 คน แบ่งเป็นโครงการ MDX 44 คน ซึ่งโครงการ MDX ประกอบด้วย 3 โครงการย่อยดังนี้ 1 โครงการผู้มีความรู้ความสามารถพิเศษทางวิชาการและภาษาอังกฤษทั่วประเทศ MDX-1 จำนวน 29 คน 2 โครงการผู้มีความรู้ความสามารถพิเศษทางวิชาการและภาษาอังกฤษทั่วประเทศเพื่อ 2 ปริญญาได้แก่แพทย์และวิทยาศาสตร์บริหารโรงพยาบาล MDX-MHA รับจำนวน 10 คน 3 โครงการผู้มีความรู้ความสามารถพิเศษทางวิชาการและภาษาอังกฤษทั่วประเทศเพื่อ 2 ปริญญาได้แก่แพทย์และวิทยาศาสตร์วิทยาการข้อมูล MDX-MDH รับจำนวน 5 คน โครงการที่ 2 โครงการผู้มีความรู้ความสามารถพิเศษทางวิชาการและภาษาอังกฤษภาคตะวันออกเฉียงเหนือ MD02 รับจำนวน 92 คน ประกอบด้วย 3 โครงการย่อยดังนี้ 1 โครงการผู้มีความรู้ความสามารถพิเศษทางวิชาการและภาษาอังกฤษภาคตะวันออกเฉียงเหนือ MD02-1 รับจำนวน 67 คน 2 โครงการผู้มีความรู้ความสามารถพิเศษทางวิชาการและภาษาอังกฤษภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพื่อ 2 ปริญญาได้แก่แพทย์และวิทยาศาสตร์บริหารโรงพยาบาล MD02-MHA รับจำนวน 20 คน 3 โครงการผู้มีความรู้ความสามารถพิเศษทางวิชาการและภาษาอังกฤษภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพื่อ 2 ปริญญา ได้แก่แพทย์และวิทยาศาสตร์วิทยาการข้อมูล MD02-MDH รับจำนวน 5 คน โดยลูกๆต้องผ่านเกณฑ์การสอบภาษาอังกฤษ แนะนำว่าผ่านระดับคะแนนช่วงที่ 3 จะดีที่สุด
TOEFL 550 to 677. TOEFL Computer Based 213 to 300. TOEFL 79 to 120. Academic IELTS 6.0 to 9.0. CUTP 90 to 120. KEPT 90 to 100.
และมีผลสอบ BMAC ภาค 1 และภาค 2 รวมกันเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า 4.5 การยื่นและการสมัครรอบ Portfolio ของโครงการ MDX และ MD02 หลักการเหมือนกันเด็กๆ สามารถยื่นได้เพียงแค่ 1 โครงการเท่านั้น โดยสิ่งสำคัญที่คิดว่านำมาร่วมพิจารณาการสอบคือ คะแนน BMAC คะแนน IELTS และ Portfolio ใน Portfolio ให้แสดงผลงานในระดับมัธยมศึกษาเพื่อแสดงถึงทักษะทางด้านวิชาการ สังคม ความคิดสร้างสรรค์ ความสามารถพิเศษจิตสาธารณะและความเป็นผู้นำ โดยแสดงถึงผลงานเช่นใบประกาศนียบัตร หรือเกียรติบัตรโล่รางวัล รูปภาพกิจกรรมกำหนดให้จัดทำผลงาน 10 หน้า ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังวิดีโอครั้งต่อไปจะพูดถึงค่าเทอมและตัวอย่าง Portfolio ของลูกสาว ยังมีข้อสอบรอบการสัมภาษณ์ด้วยนะ ฝากกดไลค์และ Subscribe ให้กำลังใจสำหรับการทำวิดีโอครั้งแรกด้วยนะคะ